สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับผู้ชมนะแรกก็อยู่กับผมนะครับ Wocket นะแล้วก็ก่อนเย็นนี้นะครับก็อยู่ใน Twenty Two Win นะท่านผู้ชมนะก็ทุนที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วครับเอาง่ายๆครับผมนะ สองแสนห้าสิบ เค นะครับ สองแสนห้าสิบ เค เหี้ยอะไรวะเนี่ย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ เค นะฮะท่านผู้ชมนะโอเค มา จัดไปนะครับมามาอยู่กับเกมเอ่อ Fishing Reel นะตกปลากันหน่อยนะเกมนี้คือบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมายากนะครับท่านผู้ชมนะคือ bet หนึ่งร้อยเกมนี้แม่งก็หรูแล้วนะ มาแต่ว่าเรามีอยู่ที่สองร้อยห้าสิบก็ bet ที่สองร้อยละกันนะครับท่านผู้ชมมา spacebar ค้างไปก่อนเลยละกัน เกมนี้ scatter ลงยากโบนัสอะครับมันลงยากจริงๆนะ สองร้อยห้าสิบ เค บอกเลยนะว่าจะไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เออ อืมโอเคก็ได้อยู่ไหนไป สี่พันแปด ร้อยเก้าสิบเอ็ด เพิ่ม bet ไปแล้วกันนะครับสองร้อยหกสิบเลย โอ้เท่าไหร่เอ่ย กบอบอบอย่างนี้ สามพันเก้าร้อย โอเคอันนี้คือกำไรเลยนะครับโอเคเพิ่ม bet ไปยัดไปเรื่อยๆครับยัดไปเรื่อยๆ ขอเข้าเถอะว่าชิบหายเกมส้นตีนอะไรไม่รู้เข้ายากยากนะฮะแล้วก็มีแค่สิบรายการจ่ายเอง ถ้าเป็น Big Base Bonanza นี่บอกเลยนะครับว่า ว่าได้แล้วว่าเข้าไปนานแล้ว โอเค เท่าทุนแล้วโอเคขาดทุนแล้วฮะ ขาดทุนยังขาดทุนยังโอเคขาดทุนเอ้ยยังก่อนยังก่อนโอเคขาดทุนแล้วครับเฮ้อ เนี่ยยากป่ะยากนะเว้ยเฮ้ย ผมต้องกด spacebar ค้างเพราะแม่งยากอย่างนี้แหละ ยากอย่างนี้ก็ยัด bet ไปแล้วกันนะฮะมา bet เพิ่มไปเลยสามร้อยถ้วน มาโบนัสมาสองตัวง่ายมากครับแต่สามตัวคือยากเอาเกมนี้ถ้าเกิดแม่งได้แม่งจะได้ดีมากปลามันแพงนะครับ ยากเว้ย มา สองร้อยห้าสิบ เค ก็ตอนนี้ก็จะโดนไป หมื่น เค แล้วครับเออ เฮ้ยหมื่น เค สิบ เค ไอ้สัตว์เอ้ยไม่พูด เค แล้วหนึ่งหมื่นครับจะโดนไปหมื่นหนึ่งไอ้ชิบหายกับกระแสพูดคงพูดเคนะผมเนี่ยเออ ปกติพูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> อ่ะมา bet เพิ่ม bet ไปครับสองร้อยยี่สิบห้านะสามร้อยยี่สิบห้าเออ เฮ้ยเพื่อนจะโดนไปห้าหมื่นแล้วนะ เออ ยังไม่มีแววว่าจะเข้าเลยอ่ะเออ มาสองตัวก็ใช่ว่าจะมีแววนะครับ กวนตีนนะ ไอ้ปลายเหี้ย ยับอะครับบอกเลย เกมใหม่ก็เอาหน่อยแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เห็นผมโดนอย่างนี้ก็อย่าเล่นแล้วกันนะครับเกมนี้แต่ถ้าได้นะบอกเลยว่ามีสิทธิ์สุดอยู่ แต่วันนี้ออกเป็นไนท์อีกนะ เจ็ดพันสามร้อย เองโคตรถูกเลยฮะเออผ่านไปแล้วสามนาทีก็ยังไม่เข้าเลยถ้า Big Bet Bonanza ที่เข้าไปแล้วนะครับเพิ่ม bet ไปสามร้อยหกสิบครับ สักทีเพื่อนโบนัสสามตัวสักทีนะพ่ะเออชิบหาย ยากว่ะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet แล้วครับ มาเพิ่ม bet ไปเลยดีกว่าห้าร้อยสี่สิบครับ turbo auto ไปสามสิบทีไป ทีเกียรกดแล้วเมื่อยมือครับ ยังไม่เข้าให้เลยส้นตีน <laughs> ช่วงนี้อาจจะหยาอาจจะหยาบหน่อยนะครับมันก็หยาบมาตั้งนานเลยนะ <laughs> กี่ทีวะเนี่ย มันล่อไปร้อยกว่าทีแล้วยังไม่เข้าให้เลยเพื่อนล่อไปสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยกว่าทีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยมา bet หกร้อยแล้วครับมาล่อไปเลยแม่งเท่าไหร่ดีว่าพันทีป่ะอยากรู้ป่ะว่าจะเหลือเท่าไหร่ว่ากว่าจะเข้าเนี่ย เออ จาก สองหมื่นห้าพัน ครับเหลือสองหมื่นเอ้ยจาก สองแสนห้าหมื่น เหลือ สองแสนสองหมื่น แล้วล่ะ ยากจัด ครั้งที่แล้วมันไม่ง่ายเอ้ยมันไม่ยากอย่างนี้นะ มันก็เข้าไวอยู่นะครั้งที่แล้วอะ มีห้าหมื่นก็หมดห้าหมื่นนะครับเกมเฮียนี่ ไม่ไหวว่ะครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห เอฟ ห้า แล้วกันครับเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับ เผื่อปลามันจะกินเหยื่อบ้าง ยับอะบอกเลย <laughs> อ่ะไปต่อครับเทอร์โบไปอันที่รอเท่าไหร่ดีห้าร้อยแล้วกันครับเออไม่อยากไปพันที ดูให้มันรู้แล้วกันว่าห้าร้อยทีมจะเข้าว่าตอนนี้ก็โดนไปแล้วห้าหมื่นครับผมจะจะรอดไปหกหมื่นแล้วครับ โอ้ไม่นะถ้าเหลือแสนห้าไม่เข้าผมหยุดครับแล้วพร้อมจบด้วยความเจ็บปวดที่หายไปแสนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลยครับมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมก็อยากให้มันเข้าอ่ะ ยากเหี้ยๆ อืม ไปอ้ากว่าจะเข้าได้โอ้โหเหลือแสนเจ็ด อ่ะมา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  ก็สิ่งที่ผมจะเลือกนะครับผมจำเป็นที่ต้องเลือกอันขวาแล้วล่ะถึงแม้ว่ามันจะมายากก็ตามนะครับผมจำเป็นที่ต้องเลือกจริงๆมา ลุ้นอ่าเข็มขัดรูปรูปปลาสามตัวนะครับต้องมาแล้ว อ่าขาดตัวเดียวมาเถอะเพื่อตกปลามาเถอะมาไหมช่องสุดท้ายจะมาไหม มาไหมโอเคมาครับผมท่านผู้ชมนะกูหายไปสักขนาดนี้แล้วก็ต้องได้มาสักประมาณสี่แสนห้าแสนแล้ววะ มาขอปลาแพงๆหน่อยแพงสุดเท่าไหร่เอ่ยผมขอดูหน่อยนะไอปลาปากแหลมมาแพงสุดเท่าไหร่วะ หกหมื่นเองเหรอ อืมอันนี้ได้ปลาได้สามร้อยเฮียไม่ได้ปลาอ๋อได้ปลาปลาตีนไอ้เฮีย <laughs> อ่ะมาเถอะช่องสุดท้ายมาเถอะนะเพื่อนเอ้ยมาไหมไม่มาครับ มาเถอะลุ้นตั้งสามช่องเนี่ยต้องมาแล้วล่ะ โอ้ยเหลือสองช่อง มามะโอ้ยเหลือช่องสุดท้ายดูแล้วไม่น่ามาเว้ยเฮ้ยนั่นแหละครับ จะได้แค่นี้จริงเหรอวะเฮ้ย เจออย่างนี้ก็จุกครับนะมือเหนียวปากแห้งหมดเลย เรียบร้อยครับเกลือครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยดอกสุดท้ายครับ ไม่มาว่ะโอ้โห ครับ เลิก เลิก เลิกครับ โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย โดนไปเท่าไหร่บ้างเดือนนะสองแสนห้า โอ้โหโดนไปเจ็ดหมื่นหกครับนะ พอแล้วผมไม่อยากเล่นต่อแล้วว่ะเจออย่างนี้ก็จุกว่ะ นะครับ ได้รองเท้าได้ปลาตีนมาอันเดียวเนี่ยฮะท่านผู้ชม โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก็ตอนนี้เดี๋ยวตอนประมาณหกโมงเดี๋ยวผมประกาศผลรางวัลนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะกับช่อง อ่าจากจากจากในกลุ่มนะครับผมนะเออในกลุ่มพูดคุยสล็อต Wocket by Do Hit นะฮะ by Do Hit and Wocket by Wocket and Do Hit นั่นแหละเออนะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวตอนคืนเรามาเจออีกทีแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า